สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับอู่ Warriors Auto Exotic นะครับ กับ Lambo อีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอู่นี้รับทำอะไรบ้างและมีอะไรที่แบบว่า คุณลูกค้าต้องเลือกแล้วก็เป็นทำไมถึงอู่นี้จะเป็นอู่อันดับหนึ่งของลอสซานโตสนะครับ
ที่นี่ก็จะรับเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดนะครับ แล้วก็เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย หัวเทียนห่างไฟยางแฟบ แหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ใช้สตาร์ทพัง เครื่องเสียงเงียบเหยียบไม่ไปไฟหน้าดับ ดอกยางกลับคลัตช์จม ลมเข้าถัง เหยียบเบรกวืดคอมน็อกแต่ไม่ดังพื้นน้ำขังเบาะเหม็นประเก็นเย็น น้ำมันแห้งลูกปืนแตกกำลังตก แกนกระดกวาล์วกระเดิดระเบิดสวน ก้ามปูแยกข้อเวียงแตกกล่องไฟรวน ลูกลอยป่วนน้ำมันต้นสามวันพังหม้อต้มพังน้ำมันแตกสายพานหย่อนเร่งไม่ผ่อนกระจกตกสายแก๊สหลุดวิ่งล้อแกว่งซิลรั่วเบรกไม่หยุดวิ่งสะดุดเบาดับขับลืมตายครับผม
เอออย่าเพิ่งกดนะกดยิงจะระเบิด เอาว่ะใครได้ที่เด็กวะใครได้ที่เด็กวะ แต่ถ้าฝั่งพี่อยู่ฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวพี่กดถ้าฝั่งซ้ายนะ
ที่มันปืนยิง
ปะวะ
ตำรวจมันเยอะไป ตำรวจมันเยอะไปเหรอ
ไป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  รับรองโอเคนายลงโฆษณาได้เลยปะยา24ชั่วโมงแล้วก็รับซื้อวัสดุต่างๆ
โอเคได้ ได้
เดี๋ยวเราลองส่องกล้องดูดูเกมเลย หมดแล้วว่ะหมดแล้วหมดแล้ว
ไปไป
เราแก้ไม่รู้อะ
เดี๋ยว what's up
ช่าง
โอ้โหเขาวาง spike trap อ่ะไป
ซื้อกล่องซ่อมมาดิกล่อง 500อ่ะปะยางอ่ะ ผมว่ะตรงเนี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวทำไมโดนหมดเลยอะ
ใช่ต้องร้องเรียนเนี่ย
เขาวาง spike trap ไว้อะพวก
ตำรวจแน่เลยอ่ะใช่เนี่ยแล้วแท็กซี่นายก็โดนเหรอ
ยางแตกตำรวจเลย ยางแตก
เออจริงเห็นไหมความเดือดร้อน
นั่นแน่เรียกร้องแล้วพวกเราอะ
แจ้งตำรวจเลยจริง
โอเคเลย
ไออากิระมึงไปครับมาเพิ่ม
แม่ง
เปลี่ยนยางหน่อย
อีก เดี๋ยวนี้
โอเคพวก
อันนี้แค่แตกแค่ล้อเดียว
เดี๋ยวฉันไปพอดียางแตกนะต้องร้องเรียนหน่อยแล้ว มันอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครโดนเนี่ย
โยโย่สวัสดีครับ
แตกกันหมดเลย
หวังนี่หว่า
สวัสดีครับ
โอ้ย เหลือใครเลยเมื่อกี้มันมีเหตุไงเมื่อกี้มันมีเหตุตำรวจ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันมีเหตุแบบยิงกันสนั่น
ลงไง
เฮ้ยทำไมยางแตกอ่ะเฮ้ย
เมืองเลย
คำถามเดียวกันเลย
เออ
ไม่ได้งง
เขาสกัดจับคนร้ายเหมือนจะปล้นธนาคารมา
อ๋อไป
เนี่ยยังไม่เก็บ
ยางก่อนไปยางก่อนเดี๋ยวรถให้
ไปป่ายาง24 ชั่วโมงแล้ว
ช่างไหนช่างไหนคนเนี่ยลูกค้าเต็มหมดเลยมาแม่มาแม่
ไม่ใช่ว่าช่าง ไม่ใช่ว่าช่างหัวกับโวยเซียป่ะ
โอ้ยมันก็จะเกินไป
ไม่เอานะโอเคโอเค
จรรยาบรรณช่างนะ
ช่างไปไหนเนี่ย
ลบก่อนลบก่อนลบก่อน
เดี๋ยวปล่อยให้เด็กเด็กมาทำงานไป
โอเคโอเค
โอ้ไม่ได้ไปไหนสักทีเครียดอะ
เอ้ยช่างเด็กๆไอ้ฮามิอยู่ไหนวะน้อง
อยู่นี่พี่อยู่นี่
นี่ไปซ่อมเอ้ยไป
เอามาใส่ในตู้ดิครับพี่เส้นละ1,500นะพี่จำไว้
เออ
เดี๋ยวเราค่อยไปแนะนำตัวอีกทีนะ
เส้นละ1,500เหรอเหลือเส้นละพันไป
โหใกล้แล้วด้วย
อ๋อเปิดเหรอ
เออ
โอเค
ตามกันเลยไง
นี่ไอ้นี่นี่นี่มันออกมาจากฝั่งนี้กันนี่พอมันออกมาปุ๊บมันจะไปนู่นใช่ไหมแต่มันแรงแต่มันต้องเลี้ยวซ้าย
เออ ดูก่อนดิเดี๋ยววะ
นี่มีเคลียร์เคลียร์
ไปแล้วไปแล้วตัวไหนตัวนี้เอาเลย ไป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  เฮ้ยจะบัดบัดไม่กลับไม่ได้ไอ้ ตรงนี้นะเดี๋ยวทางโรงพยาบาลวะ
เออเฮ้ยมันก็โดนตรงนั้นไปอยู่แล้วอะ
ฮะเออ
นี่ไปนี่ขึ้นไปขึ้นไปนี่เอา
ไป ทางเดิมอ่ะไม่ไอทางซ้ายที่มันชอบผ่าอะ
เออ
ทางลงอ่ะทางซ้ายอ่ะ
โอ้ยตัวแรง
เนี่ยพี่เห็นไอ้ช่องโค้งไหมเนี่ยไอ้ช่องที่มันโค้งเนี่ยเออเดี๋ยวเราเอาช่องโค้งเลยนะ
เออ เออ
มันจะได้หลบยากๆนะ โค้งปุ๊บโดนปั๊บ
มาแม่มาแม่ ตำรวจ
ไม่ครับ
เจ็บหรือยังครับเนี่ยผมโดนหลายอันเลยเนี่ย
กำลังจัดการครับแต่ว่าวันนี้ไม่มีการ
ไอ
report ว่ามีการวาง spike trap โดยเจ้าหน้าที่เลยนะ
อ่ะแล้วมันมาได้ไง
ไม่ทราบเลยเหมือนกัน
โอ้ผมโดนกันไปสี่คันแล้วเนี่ยโอเคครับพี่ครับฝากเจ้าหน่อย
ได้ครับได้จัดการ
ครับผม
คือจะรู้อ่ะพอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ย
เออตัดเลยตัดเลยตัดเลย